สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ป้อมนะคะ มีเรื่องดีๆอะไรจะมาแบ่งปันให้ชาวเราบ้างคะ
จริงๆเราก็แอบตื่นเต้นอยู่คนเดียวนะ เพราะว่าอันเนี้ยผลเนี่ยมันแค่2 เดือนเอง แล้วก็จะมา confirm ว่าไอตัวอูมิกับตัวฮาร์ทเนี่ย
อ๋อ เป็นสารอาหารเจล
มันยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะถามว่ายอดเยี่ยมยังไง เดี๋ยวป้อมจะเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวป้อมส่งผลตรวจไปให้ทาง อันนี้ผู้หญิงอายุ
ผู้หญิง อายุ อ๋ออายุ
70อันนี้คือที่คุยกับเขาคืออายุ
อ๋อ อายุ 70
70จะส่งยังไง
จะได้เห็นเลย
อันนี้ใบแรกวันที่ 20 เดือน 7อันนี้ตอนที่คุยกันเนี่ย
อ่า อายุ 70นะคะผู้หญิง
เขา อันนี้อายุ 70ตอนที่โทรคุยกับป้อมเนี่ยแกไม่รู้จักกันด้วยว่าเราให้ขอผลตรวจมาอะไรเงี้ยแกจะไม่รู้ แต่แกอยากจะกินเจลป้อมก็เลยบอกว่าตามที่ป้อมตั้งไว้เลยว่าด้วยเจลของเรามันไม่ใช่ราคาน้อยๆเนอะความที่ราคามันค่อนข้างที่จะสูงเนี่ย
อืม
ทุกกล่องแรกที่เขาทานไปเนี่ยเขาควรที่จะเห็นผลเป็นรูปธรรมนั่นหมายถึงว่า
อืม
จะดีกว่าไหมถ้าก่อนทานนะคุณไปขอผลตรวจหรือว่าไปตรวจมา เขาก็เลยตัดสินใจไปตรวจที่แลบ
ค่ะ
เขาก็ให้ตอนที่เขาที่คุยกันเนี่ยเขากังวลมากเลย เหมือนกับว่า ไตเขาระยะ3ที่หมอบอกมา
ค่ะ
เอาถ้าระยะ3เนี่ยมันก็คือมันก็ต่ำ60ไปแล้วนะ
ค่ะ
พอผลตรวจออกมาปรากฏว่า
ก็คือไปตรวจเองที่
ไปตรวจเองที่แลบ
แลบข้างนอกเนี่ยนะคะสามารถที่จะไปตรวจได้
ที่แลบใช่ใช่ ไปตรวจมาก่อนทานก็คือวันที่ 20 เดือน 7 เนาะ ค่า GFR อยู่ที่
โอ้
94.7 ไม่ใช่ระยะ3 ใช่
ว่าไม่ใช่ หรือว่ามันนานมาแล้ว
ก็ก่อนที่จะไปกินไง
อ๋อ
นี่ คือป้อมบอกนี่คือข้อดีของการไปตรวจ
อืม
ซึ่งเอ้าพอทำไมหมอบอกว่าระยะ3ซึ่งระยะ3หมายถึงว่าค่า
ระยะ3
GFR มันจะต่ำกว่า
อ่า
50ต่ำกว่า60มาก็อยู่ที่ช่วง50 กว่า
อ๋อ ใช่
แต่ถ้าเราผลตรวจออกมาผลตรวจเนี่ยมันคือเลือดของคุณเองถูกไหมมันคือเลือดของคุณเอง
อ๋อ
เราก็จะอธิบายตามผลตรวจแล้วว่า
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเลือดของพี่ใช่ไหมคะก็ confirm ถามว่าพี่ได้เอาเลือดพี่ไปตรวจจริงไหมเขาก็บอกว่าใช่เอาถ้าใช่ถ้าเป็นเลือดของพี่จริงๆค่าการทำงานของไตของพี่อยู่ระดับหนึ่งอ่ะ
อืม
ซึ่งถามว่าสำหรับป้อมนะคนอายุ70เนี่ย
70
มันดีมากอ๋อและที่สำคัญคือจะตอกย้ำความที่ว่าดีนั่นคือเราไปดูค่าของเสีย ค่าของเสียไม่ควร
ครีเอ ครีเอตินีนอ๋อ
ครีเอตินีนไม่ควรเกิน 1.2 ของเขาอยู่ที่
ค่ะ
0.99 นั่นหมายถึงว่าดีเลยนะสำหรับป้อมมันถือว่าเล้งดีมาก
โอ้
เขาก็ยังมีความกังวลเขาก็ถามคุณป้อม พี่อยากจะกินเอาถ้าพี่ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายพี่กินเลยค่ะแต่ปริมาณการกินเนี่ยป้อมบอกว่าป้อมจะตั้งต้นที่ความสะดวกเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แต่ทีนี้เขาดูวิดีโอของเรามาเยอะแล้วเขาบอกเขาอยากจะเห็นผล
อ๋อ
อยากจะเห็นผลพี่ก็จัดชุดปกติที่เขาทานกันเลยก็คือใช่ชุด
ชุดบำบัด ใช่ไหมคะก็คือสีเขียว2
ชาสีเขียว 2 สีใช่
อ๋อ แล้วก็สีเหลือง1 อ๋อ
มาดูกันว่า2 เดือน
ที่94
จากเดิม 94ป้อมบอกแล้วไงว่า
อืม
ก็ย้ำไปว่า อูมิและฮาร์ดไม่ใช่ยา
อ๋อ
แต่มันคือสารอาหารที่ฟื้นฟูได้ระดับเซลล์
อ๋อ
ฟื้นฟูระดับเซลล์เขาก็ไม่ค่อยจะฟังก็คงจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่วันนี้ที่เขาส่งมาให้ป้อมคือเขาไปตรวจมาครั้งที่สอง
คือผ่านไปกี่เดือนนะคะ
ผ่านไป2 เดือน
ผ่านไป2เดือน
2 เดือนยังไม่เต็มด้วยเพราะว่าเขาไปตรวจวันที่ 20 เดือน 7 ใช่
คือทาน ชุดบำบัดเนี่ยนะคะคืออูมิ2ฮาร์ท1เนี่ยไปเวลา2เดือนด้วยค่าไตเริ่มต้น 94.6
ใช่แล้วก็ยังไม่ถึง2
อ่า
เดือนเต็มด้วยเพราะเขาไปตรวจวันที่20อันนี้มันเพิ่งวันที่ 12
เออ เดือนกว่าๆ อ๋อ
แทนแทนแทน ปรากฏว่าไปตรวจที่แลบเดิมนะ
อายุ70ใช่ไหมคะ
อายุ70
เดี๋ยวเราต้องดูผลเลือดโอ้
อันนี้
นี่เลือดเขาใช่ไหมคะ
นี่เลือดเขาป้อมก็ถามคำถามนี้ว่าอันนี้คือเลือดของคุณพี่เองใช่ไหมคะเขาบอกว่าใช่ค่ะ
โอ
ปรากฏว่าค่า
้
GFR ขึ้นมา
แทนเตอร์ โอ้โห
118ซึ่งป้อมบอกว่า โห มันดีกว่าคนปกติอีกนะ มันก็มีอยู่ทางเดียวคือเขากินตัว อูมิ
ช่วยด้วยตัวช่วยอย่างนี้
ใช่ ป้อมบอกเลยว่าผลตรวจเนี่ยป้อมไม่ได้เป็นคนเขียนเองนะถ้าป้อมเป็นคนเขียนเองป้อมจะเขียนให้มันดีเลยเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าป้อมทำหน้าที่แค่ช่วยดูให้เฉยๆทุกคนกลับไป
เออ
ตรวจที่เดิม
ของเสียก็ลงด้วยเอาตรวจที่เดิมด้วยนะคะ
ใช่ใช่ตรวจที่เดิมป้อมให้เขาตรวจที่เดิม
ตรวจแลบเดิมด้วยเพราะว่าทุกอย่างน้ำยาอะไรจะได้เหมือนเดิมนะคะเอา
ใช่ใช่ใช่
ลดเขาเรียกว่าลดการลดข้อสันนิษฐานอย่างอื่นไปนะคะตรวจที่เดิม
ค่ะ
แลบเดิมคนเดิมเลือดตัวเองนะคะ
ใช่ ถูกแล้วอันนี้ก็มา confirm ได้ว่า
คือค่าไตมันเกิน100ได้จริงๆโอ้อายุ70
ใช่แล้วก็อายุ70 ผู้หญิงด้วยนะไม่ใช่ผู้ชาย
แต่ค่าไต118
ใช่แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ป้อมคิดว่ามันมีส่วน มากๆเลยคือก่อนหน้านี้เขามีปัญหาเรื่องความเครียดนี่แหละนอนไม่หลับนี่แหละป้อมก็บอกว่าให้เขาต้องนอนนะเพราะว่าร่างกายคนเรามันจะพัก
อื ม พักผ่อน
มันจะฟื้นตัวแล้วที่ว่ารักษาบำบัดตัวเองก็ตอนนอนใช่ไหมแต่ว่าคนนี้เขาไม่กินยา
ฟื้น ตอนนอน
อ๋อไม่กินยาก็ถามว่าปัจจุบันนี้พี่ดูข่าวไหมคะ ดูค่ะพี่เลิกดูแล้วพี่ก็จะนอนหลับเนาะแล้วก็ถามเขาอีกคำหนึ่งนะว่า พี่ฟังเพลงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เพราะว่าป้อมนี่จะเป็นสายที่ชอบเวลาป้อมเหนื่อยๆเนี่ยป้อมก็จะชอบฟังเพลงบรรเลงอ๋ออันนี้ก็ได้ผลนะแล้วก็ป้อมก็ส่งให้เขาไป เริ่มจากการปิดไฟก่อนคุณจะหลับได้ก็คือคุณต้องปิดไฟปิดโทรศัพท์เพราะว่าถ้าคุณยังเปิดโทรศัพท์คุณไม่มีทางนอนหลับ
อ๋อ
เราต้องค่อยพยายามทำไปป้อมคิดว่า เขามีส่วนมากเลยเพราะเขาบอกว่าตั้งแต่เขาอยาก จะหายเขาไม่อยากจะรู้สึกว่าไปโรงพยาบาลแล้วหมอบอกเขาว่าไตเสื่อมอ่ะ อันนี้คือไม่ได้เสื่อมแล้วนะ
อืม
เขาก็บอกว่าตั้งแต่คุณป้อมแนะนำเรื่องของการนอนก็เริ่มก่อนว่าเอาพี่ก็ไม่ดูข่าวเลยนะแล้วพี่ก็เปิดเพลงเพราะว่าป้อมก็จะส่งเพลงให้เขาไง
อ่า
ยังไม่ทันได้รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็หลับไปเลยอันนี้คือก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะก็นะเปิดไฟไว้เปิดโทรศัพท์มันก็ไม่หลับอยู่แล้วแล้วเพราะว่ามันก็ถ้าปิดนะก็ลองดูว่าหลับหรือเปล่าเนาะ
อื ม อ๋อ คือเราต้องแบบจัดสรร
ใช่ใช่
สภาพแวดล้อมให้แบบน่านอน
ก็สิ่งที่เขาทำเพิ่มขึ้นก็คือ1กินเจลของเรา
อ่า
แล้วก็2คือการนอนหลับ
ให้ดีขึ้น
อันนี้ป้อมว่ามันมีส่วนสำคัญถ้าสมมติว่าเรากำลังมีปัญหาก็ลองอาจจะทำตามเขาดูก็ได้นะว่าเฮ้ยผลมันก็อาจจะได้ดีแบบนี้ก็ได้นะคะป้อมก็วันนี้มายืนยันนะว่าหนึ่งผลตรวจคุณต้องมีเพราะว่าถ้าคุณไม่มีคุณจะไม่รู้เลยว่า
อ่า อืม
ป่วยหรือเปล่า แล้วป่วยระดับไหนป่วยขนาดต้องตกใจมากไหมเพราะว่าจากการที่เขาคุยเราตอนแรกเนี่ยมันเหมือนรู้สึกว่ามันป่วยเยอะอะ
อืม เครียดเลย
แต่พอมาผลตรวจมามันยิ้มได้เลยนะ
อืม
จากก่อนที่ไม่เห็นผลตรวจนี่เครียดเลยนะพอเห็นผลตรวจนี่โหแทบจะยิ้มทั้งหมู่บ้านเลยนะ <laughs> เนาะก็เพราะนั้นป้อมย้ำอีกทีว่าการที่เราไปตรวจเนี่ยเราเสียเวลาแป๊บเดียวแต่สิ่งที่เราได้มานี่เท่าจะยกภูเขาออกจากอกเลยนะกับตอนแรกที่เราไม่รู้เพราะ การดูผลตรวจด้วยตัวเองเดี๋ยวนี้ไม่ยากเพราะบางคนจะไปทำไมหมอไม่อธิบายถ้าหมอมานั่งอธิบายอย่างที่เราให้คำปรึกษาก็ไม่ต้องรักษาใครแล้ว เนาะเราก็ถ้าเรียนรู้ได้เองถ้าต้องการให้เราช่วยก็เนาะติดต่อมาได้
อ่านะคะก็
ค่ะก็ confirm อีกที
วันนี้ก็ confirm นะคะว่าสารอาหาร ช่วยให้ดูแลแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์เสื่อมต่างๆของร่างกายได้
อ๋อที่เขาชมมาอย่างหนึ่งคือที่กินได้เพราะว่ามันอร่อย
อ่า
แล้วก็เด็ดแล้วก็ดูดได้เลยคือไม่ต้องไปกินน้ำไม่ต้องเขาเคยกินแต่
อร่อย คือพกพาไปก็แบบง่ายๆลืม
ใช่ เคยกินแต่เป็นเม็ดๆไง
อ๋อ
อันนี้มันง่ายอร่อยตอนที่ทานตอนแรกหูชมอย่าเลยว่าเอามันอร่อยตกลงนี้มันคือขนมหรือเปล่า
อร่อย อ๋อบางทีแบบอร่อยเกินไปลูกค้าไม่มั่นใจ
ใช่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 อันนี้ง่ายเนาะเหมาะสำหรับคนสูงอายุด้วย
อันนี้คือเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วที่ทำให้เราเนี่ยได้ทานจริงเนาะแล้วก็เห็นผลจริงนะคะขอบคุณคุณป้อมมากๆค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.